ไห้ามตามตลอดเลยเว้ยทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือกมาลูมาลูตามคุณเลือกแล้ว เลือมาสิจมลงไปมากเอาอยอดดีบเปล่าปันไลแล้วปุ๊มาทีมตรงข้าเป็นฝ่ายเลือก My stage <coughs> must be the pinnacle of audio and visual art. Give them อีก10วินาที ดูฮีโร่แล้วน้าเนื่ยยังไงจะฟังนู้นเขาก็แคลรี่สองตัวสู้กับศัตรูไปด้วยกันเจอแคลรี่น่ลย r s e นั่นไงเจอเ้ยาติโอ้ยอยอยคือต้องเกมอะเหนยว่อนนี้ อย่าเพิ่ไล่ดิผมไม่มีรองเท้าทุบปะสวยขออย่าเพิ่งไล่ผมนะไม่มีรองเท้าจบสิ<อ>บูราอม e นกลเด้ง,งถูกโจมตีอย่าบัฟฟ้า,า,ากูกกแล,เละเออเข้าบ้ฟฟ้าเลยครัาบัฟฟ้าเลยช่วยโอไม่มีรองเท้า

Wave will bring Slayer. Dragon and, and Slayer to the whole have universe. appeared. Ultimate. Hike. Has been defeated. An ally has been uh, defeated. will spread my songs even further 2, 2. 2> กนยกนไ,มไม่ไหวที่จะปล่อยอย่างนี้เขาแทนีสองตัวเลยน่าจะเลี่ย I will lead my members towards the light <c oughs> รอไว้รอไว้ถึงแล้วเอาเลยบ้าแนวป้องกันศัตรูหายไปแล้วซุปเปอร์คริปกำลังถูกส่งออกไปสวยว้าดรึงเฮ้ยแมงตบ

<laughs> <laughs> an enemy has been defeated an ally has been defeated your team has destroyed a tower không quẩy đâu oh there major

even I have An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Ride on, been on, Ride on, โดดปาดโดดปาดน่ารักตำแหน่งไม่เกี่ยวดูเกิดการได้เกิดขึ้นครับมาด้วยกันหรือเปล่าครับ defeated major you yeah. chord you Cord! not on oh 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 look at chord slayer has His been power. defeated it'll spread my songs even further Your team has destroyed a tower I will lead my members towards the light. It's my wish and duty. <laughs> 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 nah, and Slayer have evolved. An ally has been defeated. Super oh. create dog off the An enemy Luna, has been rat. defeated. <laughs> Luna. <laughs> <laughs> Luna. Don't อยู่เลยอยู่เลยไม่ไ้อยู่ร่างตีให้เลยเดี๋ยว่ไปเรื่อยๆหัวปวดเหมือนกันเลนนู้นทีเลนนี้ทีสนุกอะ โอ้ e, มันออแล้วอะออแน่ oh, yeah. ตอนนี้มันจะเอาอะบอน่าจะแตกแล้วนะจุดจุดเนียเนี่ยลอตกมูล่าดโอ้โดนดินโดนดินเข้าเลยเข้าเลย

ค SP เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อนไน่าตายเลยกำลังสวยอนะ่ะกำลังดีเลยต้องอการกำลังเสริมเกือบพาเขวบเสริมอีเขวบเสริมตี <rainforest> <presidency câreen> okay. I'm not a parent. I'm not a parent. I'm not a parent. I'm Dragon a parent. I'm not Major chord. Major chord. Holy Dragon has been defeated. It will I'm even เลนดักองเราถูกโจมตีต้องไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับทีตัดแล้วไม่ต้องกลับอยู่สามตัวปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันสามตัวปล่อยมันเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป Don't <laughs> <has> defeated. <laughs> enemy double kill. Double not the <laughs> Your team has destroyed a tower. <laughs>